สวัสดีครับ จากที่ได้นะครับทำคลิป Canva บันทึกข้อมูลลงชีตจบในเวอร์ชันเดียวนะครับ ออกเป็น อี พี หนึ่ง ไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ ก็มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็มีคนเรียกร้องว่าอาจารย์ออก วี สอง ได้แล้วนะครับ ซึ่ง วี สอง หมายถึงนะครับสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับ หรือว่าอัปโหลดรูปภาพนะครับ เข้าไปเก็บใน Google Drive ได้ด้วย แล้วก็เอา URL อย่างเงี้ย เอามาบันทึกลงในชีตด้วย ทำยังไงอยากดูพร้อมเหลือเกินนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาจัดให้ในเวอร์ชันสอง นี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเริ่มเหมือนเดิมนะครับ จากสเต็ปที่เผื่อคนเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ขั้นตอนมันต้องทำยังไงบ้างเนาะนะครับ อันดับแรกก็ เข้ามาที่ Canva ก่อนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะเห็นเมนู Canva AI นะครับ ใครไม่มีก็ยังทำไม่ได้นะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ เราก็คลิกไปที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะไปสเต็ปเดิมเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของการอัปโหลดไฟล์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่ Google Drive ไปที่ Drive นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ไปที่ ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ใหม่ ไปสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ท่านจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อ โฟลเดอร์ว่า Upload ก็แล้วกันนะครับ Upload นะครับ จากนั้นก็กดสร้างนะครับ กดสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Upload ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปอยู่ไหนละนะครับ Upload เนี่ยมาอยู่นี่นะครับ Upload นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการแชร์โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ นี่คลิกไปที่ สาม จุด เลือกไปที่แชร์ แล้วก็กดแชร์ครับ จากนั้นเปลี่ยนจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เนี่ยกดเสร็จสิ้นไปนะครับ อ่า อ่าไปเผลอกดอะไร เดี๋ยว โฟลเดอร์ อ่า น่าจะไปเผลอกดอะไรผิด อ่ะ ปิดไปก่อนเนาะ นี่นะครับ กดปุ่มเสร็จสิ้น โอเคนะครับ โฟลเดอร์อัปโหลดเนี่ยก็จะมีรูปคนอยู่ในแปลว่าแชร์แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ ดับเบิลคลิก เพราะเราจะมีการใช้นะครับ ไอ ดี ของโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ไปเขียนอ้างอิงในสคริปต์ด้วยนะครับ อันที่หนึ่งนะนะครับ อันที่สองนะครับ เราจะสร้างชีตนะครับ ผมจะถือโอกาสสร้างชีตอยู่ในนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ท่านงงนะครับสำหรับมือใหม่ โดยการเอาภาพมาเก็บในนี้ แล้วก็ชีตก็อยู่ในนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ Google Sheet นะครับ นี่สร้าง Google Sheet ขึ้นมาสร้างในโฟลเดอร์ที่แชร์ใช่ไหมเอาสร้างเลยไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราสนใจที่ ไอ ดี ของชีตนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่ออ่าตั้งชื่อนะครับ อ่าผมจะตั้งชื่อง่ายๆเลยว่า วี สอง ก็แล้วกันเนาะนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน จากนั้น step ผมก็คือนะครับไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ แล้วไปที่ Apps Script นี่นะครับ พอมาที่ Apps Script เสร็จก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับ โดยการคลิกมาตรงนี้นะครับ โครงการไม่มีชื่อผมก็จะตั้งชื่อว่า วี สอง เหมือนกัน จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ พอตั้งชื่อเสร็จนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ การทำให้ใช้งานได้เลือกเมนูแรกเหมือนเดิมครับ จากนั้นไปที่เลือกประเภทฟันเฟืองเลือกเว็บแอปนะครับ ฉันเท่านั้นให้เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็กดปุ่มการทำให้ใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งตอนแรกนี้มันจะ deploy ได้เร็วนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ขอสิทธิ์เข้าถึงชีตเข้าถึง Drive นั่นเองนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ พอเราได้นะครับ URL นะครับ ตัว Apps Script ตัวนี้แล้วให้กดปุ่มคัดลอกตรงนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นนะครับผมจะแชร์นะครับคำสั่งนะครับ เรียบเรียงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ สิบเอ็ด ขั้นตอนนะครับ หน้าที่ของท่านก็คือนะครับ อันดับแรกมาที่ข้อ หก นะครับ เชื่อมสคริปต์ URL ที่ xxx นี่นะครับ ก็เอามาแทนที่วางไปได้เลยนะครับ ข้อ เจ็ด นะครับ Sheet ไอ ดี ท่านก็มาที่ Sheet ไอ ดี นะครับ นี่คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ Copy ตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนถึงก่อน slash edit นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ มาที่นะครับ prompt ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ เปลี่ยน Sheet ไอ ดี จาก xxx เป็น Sheet ของท่านนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ อันที่ สาม ก็คือ Folder ไอ ดี นะครับ Folder ไอ ดี ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Folder ไอ ดี ไม่ได้ยาวมากนะ แค่นี้แหละนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จนะครับ มาตรงไหนครับมาตรง prompt ของเรานะครับ ข้อ แปด นะครับ Ctrl V ลงไปแค่นี้เองนะครับ ทีนี้นะครับทั้งสิบ สิบเอ็ด รายการนี้ผมเรียบเรียงไว้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่ท่านไปทำระบบเนี่ยนะครับ ท่านแค่บอกว่าท่านอยากให้มีการบันทึก อะไรบ้างนะครับ อันนี้ตัวอย่างก็คือชื่อ สกุล ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับ ส่วนอยากได้มากกว่านี้ก็เติมเอานะครับ แล้วก็ไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้เสร็จให้ Copy นะครับ พร้อมทั้งหมดเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะสั่งครั้งเดียวจบได้ไหมนะครับ ก็ Copy เลย มาที่ Canva ครับ บรรยายไอเดียของคุณ Ctrl V ลงไปตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับกดส่งไปเลยครับ แล้วก็รอครับนี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราอย่าออกไปหน้าไหนนะครับ เราจะต้องรออยู่หน้านี้เท่านั้น เพราะถ้ารอถ้าออกไปหน้าอื่นนะครับ มันจะหยุดเขียนโค้ด เมื่อไหร่ที่เรากลับมามันถึงจะเริ่มเขียนต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ค้างไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เรารอก็คือเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยเราจะได้โค้ด จี เอส ในข้อ สิบเอ็ด ผมบอกว่าเมื่อคุณสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้แสดงโค้ด จี เอส ฉันด้วย เพราะเราจะได้เอาโค้ดตัวนี้แหละ ไป deploy นะครับกับ Apps Script เพื่อปรับเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับว่าสั่งครั้งเดียวจบเหมือน อี พี หนึ่ง เหมือนเวอร์ชันหนึ่งไหม เพราะว่าตัวนี้เราเพิ่มระบบการอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ ถ้าวิธีนี้สำเร็จแปลว่าทุกคนใช้เทคนิคนี้หรือใช้ prompt นี้ไปทำกับรูปแบบเว็บของตัวเองก็จะต้องสำเร็จเหมือนกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วโอเคนะครับ ตอนนี้เรื่องความสวยงามค่อยไปพูดทีหลังเนาะ ตอนนี้เราเขาเรียกว่าเราทำระบบให้มันได้ก่อนนะครับ ส่วนตกแต่งเขียนคิ้วทาปากนั้นทำตอนหลังได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะฮะเวอร์ชันหนึ่งมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะนะครับ จากนั้นก็อาจจะเริ่มจากตัวนี้นะครับนี่ slash slash มันเป็นคอมเมนต์เนาะนะครับ วิธีการกรณีที่โค้ดยาวๆนะครับ ให้ใช้แบบนี้นะครับ ก็คือก๊อปแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยลากดำตรงไหนก็ได้แค่นี้พอ ไม่ต้องกดเมาส์แช่ไว้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงไปนะครับ หมุนลูกกลิ้งเมาส์เลื่อนลงไปเลย ไปหาโค้ดสุดท้ายก็คือปีกาจบสุดท้าย แต่อย่าเพิ่งคลิก ให้กด shift นะครับ ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้แล้วค่อยคลิกครั้งเดียว ชึบแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการคลุมนะครับ ไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้มันเสียเวลานะครับ อ่ะ คลิกขวาคัดลอกได้ครับ จากนั้นกลับมาที่ Apps Script วี สอง ของเรานะครับ เหมือนเดิมครับ ลบ my function ทิ้ง Ctrl V ลงไปครับ กดปุ่มบันทึกได้เลยครับ จากนั้นให้ทำการ deploy ครับ โดยเลือกเมนูที่สองตรงนี้นะครับ ปรับเวอร์ชันใหม่ จากนั้นไปที่ดินสอนะครับ คลิกเวอร์ชันใหม่ครับ ทีนี้กดทำให้ใช้งานได้ มันจะต้องขอสิทธิ์ละนะครับ ไม่ว่าจะเข้าถึงชีต ไม่ว่าจะเข้าถึง Drive นะครับ เราก็จะต้องขอสิทธิ์นะครับ เข้าถึงนี่นะครับ go to วี สอง นะครับ แล้วก็กดปุ่ม allow นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับให้มันอัปเดตเวอร์ชัน Apps Script ของเราเรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้นจบ ทีนี้นะครับเราก็มาดูว่าการบันทึกข้อมูลมันไล่ยังไงนะครับอ๋อมันบอกว่าวันที่ก่อนนะแล้วก็นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็ไฟล์ URL โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็มาใส่เลยนะครับว่า timestamp หรือว่าวันที่ก็ได้นะครับ ก็เป็นวันที่ นะครับ วันที่อะไรอีก first name last name อ่าก็จะเป็น first name last name ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้ก็ชื่อผู้ใช้อ่าชื่อผู้ใช้ก็คือ user เนาะ นะครับแล้วก็จะมี password อ่าชื่อผู้ใช้อะไร password อะไรก็ URL ไฟล์คืออะไรนี่นะครับ อ่า URL ไฟล์คืออะไร จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ตรงนี้เนาะนะครับที่เราเข้าใจนะครับ อ่ะโอเค เมื่อเราเตรียมชีตแบบนี้ขั้นสุดท้ายก็คือการทดสอบครับ อันดับแรกก็เลือกรูปโปรไฟล์นะครับอ่า เลือกรูปโปรไฟล์ที่จะลงทะเบียนนะครับ ใส่ชื่อลงไปนะครับนามสกุลลงไป ชื่อผู้ใช้อะไรนะครับ รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน แปดตัวเนาะนะครับ อ๋อผมจะใส่เป็น A B C D E F G ถึงหรือยัง อ่า H I J K อ่ะประมาณนี้เนาะ นะครับ จากนั้นก็โอเค กดปุ่มลงทะเบียนนี่นะครับ มันก็จะขึ้นลงทะเบียนผู้ใช้หมุนอยู่แบบนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อส่งข้อมูลเรียบร้อยนี่นะครับ บอกว่าลงทะเบียนผู้ใช้สำเร็จ เราก็มาเช็คที่ชีตปัง นี่จบเห็นไหมครับ วันที่ชื่อสกุลชื่อผู้ใช้รหัสผ่านอ่ารหัสผ่านอ๋อขึ้นอะไรก็ช่างหัวมันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือนี่นะครับ เราได้ URL ไฟล์มาด้วยครับ ไปเช็คนะครับ ไปเช็คที่โฟลเดอร์อัปโหลดเราดูสิ นี่นะครับ ลอง refresh ดูนะ แล้วก็จะเห็นนะครับ ภาพถูกอัปโหลดเข้ามาเรียบร้อย จบ วี สอง ครับ ไปลุยกันเลยนะครับ อ่านะครับ ส่วน วี สาม เป็นอะไรค่อยติดตามกันเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ